ฟาดหงายเงิบยกนิ้วให้โพสต์นี้ของพลอย ภัทรากรหลังเวียร์เปิดตัวแฟนใหม่ อยู่ๆก็ซวยโดนลากไปกล่าวหาในข้อร้ายแรงว่าเป็นมือที่สามทำความรักเก้าปีของอดีตคู่รักซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีต้องพังทลาย เป็นเหตุให้นักแสดงสาวพลอย ภัทรากรถึงกับเครียดต้องใช้กฎหมายจัดการข่าวเมาส์จอมมั่วที่ใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมาแล้ว ล่าสุดหลังผ่านไปความจงความจริงก็ได้เริ่มเปิดเผยว่าหนุ่มเวียร์นั้น move on มีแฟนใหม่แล้ว และสาวคนนั้นก็ไม่ใช่เธอจริงๆ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาสาวพลอยได้มีการเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า In the end the truth always comes out and truth always wins ในตอนจบความจริงจะปรากฏและในที่สุดความจริงก็ชนะเสมอ และในโพสต์สตอรี่ว่า Now I win ความจริงก็คือความจริงสำหรับคนที่สร้างเรื่องโกหกขึ้นโดยที่ไม่รู้ความจริง จะใช้ถ้อยคำที่ไม่ดีกับพลอย It's good to say sorry for what you did แต่มันจะดีมากกว่านะคะ ถ้าคุณเรียนรู้และเข้าใจตัวเองว่าทำอะไรลงไป และไม่ทำอะไรแบบนี้กับใคร เรียกว่าแซ่บซีดโดนใจทุกคำ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องไหนในที่สุดความจริงก็ชนะเสมอ